รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาภายในสี่เดือน พอพวกนั้นเป็นปั๊บเนี่ยสี่เดือนนี่นะครับเขาทำอยู่อย่างเดียวคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งทำอยู่แต่คนละครึ่งพออยู่ครบสองเดือนยุบสภาคืนให้กับสีส้มครึ่งหนึ่ง คนละครึ่ง คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสีส้มถูกหักหลัง ไปตกลง เอ็ม โอ เอ พอเขาหักหลังมาก็ไม่มีที่พึ่ง วิ่งหน้าตาตื่นไปบอกประชาชนขอโอกาสอีกทีขอโอกาสอีกทีผมจะบอกให้สบายใจ ที่เขายุบสภาหนีไม่แก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่แค่เขาหักหลังเพราะหลังจากนั้นเขาหักหน้าด้วย เพราะหลังจากยุบสภาอนุทินไปออกรายการสรยุทธ์เรียกพรรคสีส้มว่าฝ่ายค้ำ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 เรียกย้ำแล้วย้ำอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่าหักหน้าแล้วจะเรียกว่าอะไร ชั่วโมงนี้ในทางการเมืองมีคนดังอยู่สองคนครับที่ดังอยู่ระดับโลกคือฮาเวลานี้ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ ที่กำลังดังอยู่ในประเทศไทยชื่อโดส้มคำ แล้วพี่น้องครับ พอเลือกตั้งคราวนี้ ก็ประกาศชูธงเลย มีเราไม่มีเทา ประกาศไม่มีวันยกมือให้อนุทินเป็นนายกอีกต่อไป ผมฟังทีแรกก็นึกในใจก็เรื่องของท่านนะครับพระเดชพระคุณทั้งหลายผมไม่เกี่ยวไม่ใช่ฮะ พี่เพื่อไทยต้องไปด้วยกันบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าจะยกให้ใคร พูดออกมาเดี๋ยวนี้ จะยกให้ใครหรือไม่ พวกผมก็มองหน้ากันเลิกลักมึงต้มกันเองแล้วเกี่ยวอะไรกับกู พี่น้องครับถ้าเล่นดัมมี่ตีให้เขาน็อกเนี่ยต้องเสียค่าโง่แล้วค่าโง่ต้องจ่ายเองนะครับไม่ใช่บังคับให้คนอื่นช่วยจ่าย นี่ผมพูดถึงดัมมี่นะครับ ไม่ได้ว่าใครเขา แต่พี่น้องดูดีๆคิดตามให้ทันนะครับ ไอ้ที่ประกาศไม่โหวตให้อนุทินเป็นนายกแน่นอนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเทาไม่เทา เพราะพอเขาถามว่าถ้าหากได้ที่หนึ่งภูมิใจไทยจะเข้าร่วมรัฐบาลไหมก็ไม่ยักก็ปฏิเสธ ก็บอกว่าก็มาคุยกันก่อน รับเงื่อนไขได้ก็ตกลงกันได้เอาตกลงเทาหรือไม่เทา ตกลงเอายังไง แล้วพอเป็นแบบนี้ จะให้พรรคเพื่อไทยไปเล่นเกมตามด้วย ไม่มีนะครับพรรคเพื่อไทยขอฟังเสียงประชาชนก่อน การฟังเสียงประชาชนคือเรื่องสง่างามที่สุดในวิถีประชาธิปไตย ได้ยินไหมนี่คือเสียงประชาชน ถ้าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบขอฟังเสียงประชาชน นี่แหละครับเสียงประชาชน เมื่อประชาชนตัดสินใจอย่างไร เราก็จะเดินหน้าไปตามนั้นเรายืนยันทุกคนทั้งพรรคเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่อศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์ไม่ต้องสงสัย ของเราของดีครับ มีความรู้มีความสามารถเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นนักวิวิวิทยาศาสตร์ พี่น้องครับ เครื่องสะดุดนิดหน่อยเพราะประชาธิปไตยมันไม่ต่อเนื่อง มันที่ เอ็ม โอ เอ มาทำให้สะดุดด้วย นี่ ของเราเนี่ยสรรพคุณเกินบรรยาย อย่างที่ผมพูดแล้วของจริงล้วนๆวิจัยเนี่ย ระดับโลกระดับนานาชาติเขาให้รางวัลมีพรรคต้องคุยเกินเลยไม่เหมือนบางพรรค ได้ด็อกเตอร์ไปสองสามคนคุยจังคุยเลยเถิด คุยจนเจ้าตัวงง มีด็อกเตอร์คนหนึ่งผมเคารพท่านนะครับท่านเก่งผมยอมรับท่านชื่อด็อกเตอร์เอกนิติ ท่านอยู่ในพรรคสีน้ำเงินก็เสรีภาพของท่านแต่กองเชียร์เชียร์เลยเถิดครับ เชียร์จนถึงขั้นเป็นผู้กอบกู้การบินไทย ไอ้คนทำจริงก็บอกว่าไม่เกี่ยวเจ้าตัวก็เลยรีบบอกว่าไม่ใช่คือเก่งก็เก่งไป แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์กันขนาดนี้ เออาก็เอกนิติเอกนิติเอกนิติผมนี่ตรีนิเทศโทนิด้าผมยังไม่คุย แล้วเอกนิติจะอะไรนักหนาครับ พี่น้อง วันนี้ ตัดสินใจเสียให้ชัดเถอะครับ ไม่มีเวลา ที่จะมอบคะแนนเสียงของท่านไปเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องการตัดสินใจอีกต่อไป ไม่มีเวลา ที่จะลองผิดลองถูกแล้วจะมาขอโอกาสกันใหม่ พรรคเพื่อไทยมายืนต่อหน้าท่านวันนี้ เหมือนที่เคยยืนมาแล้วยี่สิบกว่าปี พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายวันนี้จะทำให้สำเร็จเหมือนที่ทำมาตลอดยี่สิบกว่าปี แล้วพูดกันให้ชัดๆให้สบายใจกันทุกฝ่ายพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับตั้งโดยทักษิณชินวัตร พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับศรัทธาและเชื่อมั่นในทักษิณชินวัตร พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับคือ ดี เอ็น เอ ทางการเมืองสืบสานเจตนารมณ์ของทักษิณไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยภายใต้คะแนนเสียงของประชาชน เราจะฟังเสียงประชาชน เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆ ดังอีก ดังแบบนี้ เชียร์ดรยศชนันไหม นายกคนต่อไปอักษรย่ออ่างชื่ออะไร อ่างชื่ออะไร พบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี